ไวๆสวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้จะไปตลาดจะไปซื้อของไม่ได้แต่งตัวไม่ไม่ได้แต่งตัวสวยเลยนะคะ วันนี้ชิลๆใส่ชุดนอนไปเลย ซื้อของกันค่ะผักบัวผักหอมเบิดแล้วบ่สวยดอกเศร้าอยู่คนยังหลายอยู่อ้ามันนี่ไก่ออกมาข้างนอกเฮ้ยอ่ะย่างย่างลูกย่างไปย่างย่างบนนี้ครบดินด้วยๆอยู่นี่โอ้งามเนาะหึถุงเท่าไหร่นี่แม่งครับ ตัวละซองค่ะฮะอย่าย่างไปเธอทีบด้วยนะ
สบายดีเด้อพี่น้อง คือตลาดใหญ่กว่าเก่า
บ่จื้อแม่บ่จื้อแม่บ่จื้อแม่จ้ะซื้อผักไปก่อนซื้อผักไปก่อนโอ้โหแล่นเลยแล่นเลย
<laughs>
ขายต่อป้าปึ้งเลยนี่ก็ได้ยังก็คือดินพุดควัดอยู่เฮ้ย
โอ้ย
ชุดก็บ่ได้พ่อใหญ่
มันเป็นพวกกระแจจ้าอันนี้นะกองซุ่มพวกกระแจ
ไปสุรอด
เอาพอมาเขากล้อง
ยาตุ๊กติ๊กยาตุ๊กติ๊กยาตุ๊กติ๊ก
ชวนกับบ่ได้
พอเรายืนเขากล้องเออหมดแล้วก่อน
พ่อใหญ่บ่
<laughs>
ว่านี่คือบ่เคยเล่นไพ่น้ำกันนี่
เอายังซอยเจศรีคนงามคนเดิม
บ่เอาดอก
เอา
กี่ว่าสิเอาไปถามก่อนผักหอมคือเหลืองเธอเฮ้ย
เรื่องมันจะงาม
คือแต่ผักหอมนี่แหละเอา อืมผักหอม
มะเขือบ่เอาบ่หมอที่ป่า
ชื่อผักหอมมันยังทามมะเขืออีกอยู่แต่สั่งเขาจะซื้อแนวหนึ่งทราบผัดยังแนวหนึ่งให้ซื้อบ่สวัสดจักบาท
สี่สิบหมอ
รุดก็บ่ได้บ่
ข้าวเม่าอะนะ
ขอบใจเต็มพริกหน่วยหนึ่ง
กินจักพักหนึ่งพริกน่ะเผ็ดบ่ฮะ
ไปเอาถุงลอย
ทงลอยๆก็บ่ได้ต่างกันกับทงเท้าเก้าบาทมื้อเจ้าอะไร
หือ
ซื้อเอาอันนั้นอายุ
ก็เอาติล่ะ
ตัวใดคนงามเอาซาเลือตัวลอยคนสวย
ร้อยนี่นะร้อยคือน้อยถ้าบ่ได้ฮอดฮอดโล
อันห่อหั้นเดะซะ
เอาละเก้าบาท
ก็เอาตัวบ่ฮ้อนโล
เส้นไหว เส้นไหว
ตอนไหน แล้วเขา
เจ้า
โอ้ยมันบ่ได้เห็นหน้า
สามห่อห้าสิบ มีแต่บ่ได้ มึงนะอีได้มันสิบ่ได้เอากับไล่ล่าเออเอามาเมิดนะเฮ้ย
หือ อ๋อ
เอามาเมิดนะเฮ้ย
อ้าวขอบคุณค่ะ
จับไปบ่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ซื้อสิ้นไว้
ว่าแม่
จักลงว่าเสียเขาเสียเอาขึ้นอยู่ว่าจัก ยายถามหาอยู่ ยายแม่ก็บ่สำบาย ซื้อพริกในสิบบาท มาจากเจ้า
นี่อย่างฉันเมื่อ มาเด้อข้าวเมาแซ่บเด้อจ้า
มึงซื้อก้อนอะไรฮะ
ข้าวเมาบ้านนะเฮาเฮ็ดไม้คุ้มมือนี่
ซื้อก้อนละเฮ้ย
หน่อยนึงใส่
ตรงหาสิบบ่นี่โอ้จะได้ด้วยเนาะหันตรงละร้อย
นาว มาซื้อซอย
มันยังเน่าวะ โคตรว่าซุกข้างอันนี้ก็ได้
เอาว่าช่างทอง
ฮะ
ช่างทอง
เงาะป่า มาสั่งทองได้ยังพยพร
อันได้ยังอยู่
ท่านได้ยังเฮ็ดปวกในหันออกแล้ว ซองมั้งหรือบ่ บ่อยากถือขาดจะไม่ค่าร้านขายข้าวจี่ร้านนี้จะจะเป็นอะไร บ่อยากงาม
เอาร้อนร้อนสองก้อนน่ะ
ยังซื้ออยู่
<chuckles>
ดื้อเธอ
คือว่าเศร้าบาทใจสาม
อยากได้ซองก็
ฮะ สามก้อนซาวบาท
ทำก่อนเช้า
บ่มีเงินสาวเลย
เออคือบ่เอาซาวโลดซั้น สามก้อนซาวบาท
หอยพันมีทอนอยู่
ไม่พันมีทอนไหน ไม่ได้อยากคายนะไปพันมีทอน ไม่ได้ไปหาเฮ็ดบ่แต่คนนี้ดิ
อุ้ยเราบ่เฮ็ดอยู่แล้ว
บ้าบ่กินเฮ็ดซะมาปีออกก็บ่อยาก
เป็นอีหยัง
บ่ได้ไปหา
กระซื้อเธอ
บ่
เป็นเธอเป็นเธอดื้อ
ขาดล่างล่างแล้วมันเปื่อยแซ่บอยู่น้ำเต้าหู้นี่นะ
ก็คือไม่ค่าอะไรไม่ค่ากันยังเซฟ
โอ้
<chuckles>
จนบ่อยาก
โป้ <chuckles>
เธอแต่ว่าว่าบดแซบเธอน่ะ
ขายไม่ค่ะกินน้ำเต้าหู้นี่แหละ เต้าหู้กินกับปลาตังโกบ่
เออเออต้าบอกกล้วยแล้วนะต้า
อันนี้ห้าบาท อันนี้เลย สิบบาท เอาบ่ เอา สิบบาทได้จักโลแปด ตัวละบาท เกือบถึงแปด ซื้อผักซื้อมื้อนี้เฮาบ่ได้ซื้อหยังมันก็บ่ได้แต่งตัวสวยเพราะว่าเฮาสวยอยู่แล้วเนาะ จับไปฮะ
มันเกิดขึ้น
คือว่า ไปหยิบเอาของไผมาอีกนี่นะ
ไป
บ่จ่ายเงินแล้ว
แล้ว
จ่ายเงินแล้ว
โอ้ยอย่ามากันมี
แม่นบ่เฮาก็สิบ่เอาของข้าเจ้า
ไปย่าง
ไปมาบ่ไปทางนั้น
ไปย่าง
มามา
นี่ไปสะก้อน
ไปสักก้อนลูกไปสักก้อน เป็นอะไรยาย
ยายก็อ้าปากโป่งโป่ง
ยายก็อาปากโป่งๆ
เอาเหมือนอยู่
สิเมื่อบ่นี่นะวะว่าแม่ยายถาม
เมื่อบ่
สิเมื่อนะพ่ออุ้ยบ่
ฮัลโหล
บ่
บ่ เออติดทางนี้เลย บ่เมื่อหาชิโร่บ่
อืมบ่เมื่อบ่ เมื่อยุ หาไม่เฒ่านั่น
เมื่อแถวเพื่องบ่ แถวเพื่องจากก็นอนอาปากโป่งอยู่
ฮะ
หาชั่วโมง
ชั่วโมง มาไปยิบเอาไผนี่นะ มาไวๆมันเกิดจีน่ามือใด บอกเด็กก็ อืม เอาย่างย่างย่าง มาลอยย่าง โอ้ยลูกไฟสองคน อ้าย ตาม ตามกันไปซื้อบักพริกสามบาท กี่ว่าเอาซีบเก่งใจ คือมาเอาผักเถอะเลย มาผักลายไปเห็นอะไรพูดบ้าง
เดี๋ยวว่ากระแยบกระแยบอยู่เมื่อ
นาวยังอยู่ดอกเนาะ
ทั้งหมดเนาะ
จะพักในเลยเล็กๆน้อยๆ จอกมาแม่ สิเมื่อน้ำอยู่บ่
เจ้าสิย่างไปไส
มันไปลักยิบเอายังไป
อะไรบอก
ฮะ เจ้าสิย่างไปไส
ดื้อบ่
อันหนึ่งนะเจ๊
ไปไวแน่
ข้าวเดียวเจ๊ ใจห่อนขนาด
ไว
มึงแน่ร้านแน่มึงมันจะห้องดังร้านตื่น
ฉันสิพาเมื่อนอนนี่มันยังเศร้าอยู่นี่นะ จากง่วงนี่
ที่หน้าไม่ตุนนะลูก ฮะ
บอกไหม
อ่าใช้ไม่ตุนไม่ตุนบ่ได้มา
หรือใส่ขายเครื่อง ตูนอยู่เพื่อน ไประวังเหยียบยิงง่วง ลูกคอยนี่พ่อใหญ่
บายบาย เมื่อแล้วนั่นน่ะ
เมื่อแล้วบอกบอกป้าเสียงไหม
นั่น
บอกป้าเสียงหน่อยไหม ยางรอบทั้งนี้ซะก่อน
เมื่อแล้วนั่นน่ะ
โอ้ย จงไว้หาจงไว้หายามแรงแน่
สามกับเช้า
คุณก็ขายโลละร้อย
สามกับเช้าเจ๊
บ่กินกบเด้อ
เขาไป เขาไปใส่นั่น
<chuckles>
เขาไปใส่ราคาโลละร้อยหนึ่ง ก้อยเมาได้นี่เนาะ
โอ้ย เมาได้เนาะ
อืมเข้าไว้
เออตาหน่อยพูดเต็มแล้ว
เข้าว่าก้อยบ่เจอ
เออห่วยเอ้ยสบายดีผู้สาว
บ่สบายปานใด
เป็นหยังล่ะเป็นคือบ่สบายก็ว่าเป็นไข้ได้เนาะ
อืม
บ่ เป็นกระเทยคือเก่านี่ล่ะ แม่นเจ้ามาแง
แต่ละแต่ละอันเจ้าได้สั่น
อันใด
โอ้ผลปัจจุบันนะผลน่ะเนาะโอ้ยยิ้มปุยๆอยู่ผลพูดก็ได้
อ่า ชื่อจ้อยจะเป็น บ่ บ่เสิร์ฟ ยังยัง มีแต่กบมีแต่ปลา หลายเด้อมันนี่เด้ออ้าวบางนี่บ่มีเลยมันจะซื้อหลาย มื้อน่ะคนซื้อหลาย บ่ไปเสื้อผ้าล่ะบ่มีเงินซื้อ
ไปเอาไหมกินอ่ะ
ไปมึงอะ
เป็นอยากเจียเงินให้ล้านเลย
บ่
เป็นอยากเจียเงินให้ล้าน
มันจะแต่งตัวบ่สวยฉันบ่ย่างหลาย
อืม
เฮ้ยจะมาเบางามคือเก่า
ฉันผ่านแต่งเสื้อ
แก่ไหมแก่ลงเบิ่งไหมคนเบิ่งไลฟ์ขนาด
กูเว้าไปได้อีห่า เราจะแก่มันเนาะ เนาะ ป้าป้า พอยังย่างหลาย
ไปไปหาเฮ็ดมามื้อนี้นะ
เขาไปแล้วบ่เห็นเขากลายไปแล้ว
โอ้ย
จักน่าจะก้าวแล้วไปแต่เช้าอยู่ได้อันนี้ยอม
บ่ทานพวกนางดอกเรื่องหาเฮ็ดนะ
นี่เสมอยังมีอยู่ได้น้องบ่ทัน
เฮ็ดซ้ำมาปีอะ
เฮ็ดรวม
ก็สงิง บ่เอาดอกกบกันนะ
แพ้ก็ควรแล้ว
แพ้น่ะเราก็สิได้
ว่าเราไป
ใช้บ่ตัว เอาเนาะบอกตัว
เอาอันนี้เนี่ยอันนี้มาซอยเลยเนี่ย โอ้
มาละห้าบ่
เออคนสวย
มาละเท่าไหร่
จะได้กับสวยตลอด
มัดหนึ่งสิบบาท นะคือบ่อยากเต็มใจขายนี่แม่ใหญ่
สองบาท
ไปเอายังหลวงลายเป็นกระเพาะ สิบบาทบ่
นี่มาตอนนี้สิบบาท
เดี๋ยวอยู่กันนะ ย่างมาอยู่น้ำกันกระถาม บ่เห็นบ่
โอ้ยเนาะ
นั่น โอ้ยอยู่ลึกๆอยู่
<laughs>
โอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยพี่ใหญ่ดิแกปวดขาบ่
คือบ่เห็นข่อย
คือปวดแท้ข่อยนะซ้ำนี่ข่อยก็ปวดนะคะเนี่ยนะ
ปลาปลา ปลากับกบหลายแต่พี่น้องเอ้ย
ซอ รถไปรถเลย รถ
โลดนั่นลีกโลดนะ
รถพ่อใหญ่หรือรถพ่อใหญ่
ปลากบ
วักว่าสิให้เอาขึ้นอยู่มื้อนี้เป็นจังไดแม่ใหญ่ก็บ่สำบาย
ปลาดุกหน้าบ่ อืมปิ้งคือสิแซ่บเนาะ
ก็มีเนาะ
ถุงเท่าใดน่ะปลาดุกหน้านะ อ๋อถุงละร้อย
รวมเป็นถุงละห้าสิบบาท ปลาข้อบ่แม่นบ่นี่คือปลาข้อ
ขอปลาดุกปนกัน ตัวนี้มีผลตัวนี้
จะเอาไหม
เอาแม่ซอยแน่
เอ้าเฮ็ดจั่งใดเอาไปปิ้งบ่
โอ้ยพอละปีเฮ็ดเองเด้อ บ่ได้เฮ็ดได้
<chuckles>
เด็กเราสื่อ
สิเฮ็ดหยังซะ
เขาบ่ได้ครัวเด้อ
บ่เอาก็ได้ซะ อืม
เด้อปลาดุกนา
ไปเมื่อเมื่อ พอพอพอ
อื ม
เอาก็มา
กบใหญ่
กบลง
มันขับบ่เอาบ่
ลอย พาดโบตึง โบตึงตึงใช่เลย จัก
เออเมื่อย
ไปรีบๆเลยได้บ่ได้สนหาโซนซิบได้ ไปลงนั่งอาทิตย์บ่
มันว่าบ่นะเนี่ยเกือบเฮีย
นานใช่เอาไหม
ลงเลยนะมันยายแก้ว มื้อเลขมื้อนี้น่ะลงเด้อชวนในนี้ลงเลย
อยากมาน้ำ <laughs> ขายอย่างเงินมาซื้อ โอ้ ไปขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถ นี่ เฮินเร็วๆ ไม่ได้อะไร <laughs> สร้างมัน ว่าบะเละบะเละบะเละ
ไผซื้อให้มื้อนี้ไผซื้อให้
ไผซื้อให้
ไผซื้อให้เจ้า
พ่อบ่ สิเมื่ออายุเท่าอุ้ยท้าไปสิเมื่ออายุบ่เมื่อ อีหยังบ่เห็นมีอีหยังอันเป่านะเอาให้ป้าเป่าให้
โหให้กับ ขอบใจเอาแล้วบ่
หมอมีพนังซื้อเอง
ฮะ
เอื้อยบ่ซื้อให้
โอ้
ตาสร้าง
เฮ็ดอะไรนี่นะเป่าทางไหน
ในตลาดก็แวบๆไม่ได้อะไรหรอกพี่น้องเอ้ยไปซื้อผักหอมซื้อๆไปซื้อเนื้ออยู่เนื้อกิน
เขาต้องมีแนวเป่าร้อยเขาต้องมีไม้แย่ละเป่าให้มีไม้เห็นบ่
นี่ไงข้าวเม่า ซื้อข้าวเม่ามากิน แล้วก็ผักหอมปลาต้องโกแค่นี้แหละอาหารเช้าข้าวจี่ข้าวจี่
สิเป็นอย่างหันอยู่เด้อมื้ออื่นอ๋อจังสิเอาหยังบ่ ใช้อันแนวเป่าเด้นี่
ข้าวเปล่าอ๋อติดตามตอนสวยแล้วกันพี่น้องตอนเช้าก็ไปย่างตลาดซื้อปลาต้องโกเอาสวัสดีค่ะกัน
อาทุจ้ากันสวัสดีจ้าเร็วๆทุจ้ากันเร็วๆ
ติดตามตอนสายเด้อจ้า โอ้ยยืนยื้ออยู่
บ่มีนั่นเนาะ
เอาไปกินแล้ว